ตายซ้ำ ฮาน่า มองซ้ายมองขวาก่อนลูก มีบ่ มีปังเบิ่งไปเด้ ตอนมึงก็ฟ้าวมาเอาน้องค่ะแม่ ตายซ้ำ หยุด หยุด เบิ่งถนนก่อน เบิ่งรถก่อน <laughs> ตายซ้ำ เอาลุกขึ้น ลุกขึ้นไว้ ไว้ บ่เจ็บดอก ตายซ้ำ ไป อย่าเพิ่งเบิ่งรถก่อน หยุด หยุด จอดเบิ่งรถซะก่อน ไป มีรถมาบ่หั่น เออ ไป ไปนี่
รถถอย
เออ รถถอยเหรอ